วิเวียนติดตามเมอร์ลิน หมายถึงอะไร
ตู้ลับของฉัน โอเค โอเควิเวียนติดตามเมอร์ลิน
มีแต่เมอร์ลินที่ใช้ไม้เท้าวิเศษได้ เมอร์ลินกับยายหนูน้อยต่างหาก
ไม่ไม่ไม่ถูกของธรรมดา
พิพิธภัณฑ์กองทัพเรือหรือว่าไม้เท้าอยู่นั่น
โอ้พระเจ้ามันอยู่ในมือฉันมาตลอดเลย
ไปไปไป
อ๋อของมันโดนฆ่าไม่หรอ
ที อาร์ เอฟอังกฤษเดี๋ยว
มัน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 
โอ้ยตาย
กู
ยอมแล้ว
มันเหมือนแบบ
นายท่านทีอาร์
มันท้าว่าเออหมายมันตีเนื้อมันหลัวเนาะ
เอฟจี้มาแล้ว แล้วทำไมถึงจอดรถล่อไกลเหลือเกินโอ้จุกจิกจริงๆ
กูรู้แล้วใส่ของมัน ของมันสูงของมันโดนฆ่า
น้อง อย่าให้โดนจับเข้าไป เรื่องชิงนี่ผมถนัดเลย
อืม สวย
เว้นอย่าให้มีคนตายล่ะ